ฟังรายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็น เรื่องพุทธภาวะแห่งจิตครับ เป็นเรื่องใหม่ ขึ้นหัวเรื่องใหม่นะครับ ชื่อว่าพุทธภาวะแห่งจิตตอนที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น บทความที่ผมจะนำรวมเป็นเล่มหนังสือนะครับ เอามาออกอากาศ ให้ท่านผู้ฟังได้ ฟังก่อนนะครับ พุทธภาวะแห่งจิตสู่พุทธภาวะด้วยจิตที่ว่างเปล่า พลิกจิตสู่สุญญตาด้วยจิตที่ไร้จิต หลักธรรมคำสอนและมรรควิธีถ่ายทอดธรรม ของชาวพุทธนิกายเซนมีความแตกต่าง กับชาวพุทธนิกายเถรวาทอย่างยิ่ง นั่นก็คือชาวพุทธเซนจะไม่อธิบาย หรือชี้แนะเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนแก่ผู้ใด อีกทั้งไม่พยายามที่จะให้ผู้ใดต้องรู้ หรือต้องเข้าใจหลักคำสอนหลักธรรมคำสอนใดๆ จากการศึกษาค้นคว้าหลักธรรมคำสอนและมรรควิธีถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนของชาวพุทธนิกายเซน ของผู้เขียนพบว่าชาวพุทธเซน เพียงแต่ต้องการที่จะให้มนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะชนชาติใดหรือนับถือศาสนาใด มีความรู้หรือบังเกิดความเข้าใจเพียงนิดเดียวว่า มนุษย์ทั้งหลายและสรรพสัตว์ บนโลกมีพุทธภาวะอยู่แล้ว หมายความว่าสรรพสัตว์ มีพุทธภาวะเช่นเดียวกับมนุษย์ เกี่ยวกับการถ่ายทอดหลักธรรมคำสอน นั้นชาวพุทธนิกายเซนไม่ประสงค์ที่จะแนะนำหรือบอกกล่าวเรื่องราวใดๆ ด้วยการเข้าใจตามภาษาและคำพูดหากแต่ต้องให้พลิกจิตสู่พุทธภาวะด้วยตนเองนั่นก็หมายความว่าชาวพุทธเซนให้แต่ละคนตระหนักรู้ หรือฉุกคิดขึ้นมาด้วยตนเอง การบรรลุธรรมแบบเซนนั้นไม่ต้องบรรลุธรรมใดๆและไม่ต้องสำเร็จมรรคผล หรือไม่ต้องเข้าถึงสภาวะใดเรียกว่าเข้าสู่พุทธภาวะด้วยจิตที่ว่างเปล่า หรือเข้าสู่สุญญตาและอนัตตาด้วยจิตที่ไร้จิต การที่ชาวพุทธเซนปฏิเสธที่กล่าวถึงหรืออธิบายเรื่องของจิต เรื่องของกายเรื่องเจตสิกเรื่องรูปเรื่องนามเพราะ ปฏิเสธที่จะกล่าวถึงเรื่องหรืออธิบายเรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องรูปเรื่องนามเพราะเห็นว่าสรรพสิ่งบนโลกไร้ สาระเป็นมายา และเป็นมายาอีกทั้งยังปฏิเสธการปฏิบัติเพื่อการบรรลุนิพพาน เนื่องเพราะไม่ต้องการเสียเวลาที่จะเอาเรื่องเหลวไหลหรือไร้สาระมาพูดจาหรือสนทนากัน รวมทั้งไม่ประสงค์ที่จะกล่าวถึงความว่างหรือสุญญตาและอนัตตาด้วยวาจา นั่นเป็นเพราะว่านั่นเป็นเพราะความว่างก็ดีหรือ ความไร้สภาวะและลักษณะใดๆที่เรียกว่าอนัตตาก็ดีมิอาจอธิบายด้วยถ้อยคำหรือภาษาใดๆได้ ดังนั้นจึงกล่าวว่าการสอนหรือการปฏิบัติธรรมแบบเซนคือการปฏิบัติโดยไม่ต้องปฏิบัติ การสอนโดยไม่ต้องพูดหรือไม่ต้องใช้สื่อความหมายใดๆเนื่องเพราะไม่ต้องการให้ใช้ความคิดปรุงแต่งต่อภาวะธรรมใดๆอีกทั้งชาวพุทธ เซนเห็นว่าการพูดคุยสนทนากันไม่ว่าจะเกี่ยวเนื่องกับโลกุตตรธรรมหรือโลกียธรรมใดๆก็ตาม ล้วนเกิดจากความคิดปรุงแต่งที่สั่งให้ปากพูด ดังนั้นชาวพุทธเซนจึงกล่าวสอนว่าทุกสรรพสิ่งบนโลกเป็นมายา นอกเหนือจากนี้ชาวพุทธนิกายเซนเห็นว่าการอธิบายใดๆที่ทำให้ผู้อื่น บังเกิดความเข้าใจนั้น ล้วนทำให้มีความ ยึดติดยิ่งขึ้นและแท้จริงแล้วแม้ว่าจะอธิบายธรรมะหรือสอนธรรมะด้วยคำพูด หรือด้วยตัวอักษรใดๆก็มิอาจทำให้เกิดความรู้แจ้งได้ เฉพาะอย่างยิ่งชาวพุทธเซนเห็นว่าไม่สามารถจะให้ผู้อื่นเข้าใจธรรมะใดๆได้ และไม่อาจที่จะละกิเลสใดๆได้เนื่องเพราะกิเลสเกิดจากจิตที่ไม่ใช่จิต ไม่ เกิดจากจิตก็ไม่ใช่หรือ ไม่มีก็ไม่ใช่หมายถึงจิตก็ไม่ใช่จิต กิเลสก็ไม่ใช่กิเลสเป็นเพียงความคิดปรุงแต่งและคำพูดเท่านั้น หากมีการอธิบายหรือขยายความหรือสนทนาธรรมหรือตอบโต้ซึ่งกันและกันแล้ว ก็ต้องนำเอาความคิดปรุงแต่งมาพูดคุยหรือสนทนาซึ่งกันและกัน ซึ่งความคิดนึกปรุงแต่งก็เป็นสิ่งที่จิต ปรุงแต่งขึ้นมาหาใช่ความจริงไม่การนำเอาความคิดปรุงแต่งมาบอกกล่าวพูดคุยกันนั้นชาวพุทธเซนจึงไม่นิยมกระทำ เนื่องเพราะเห็นว่านอกจากไร้ประโยชน์ใดๆหรือไม่เกิดผลใดๆแล้ว ยังทำให้ผู้ฟังหรือคู่สนทนามุ่งแต่ที่จะที่จะ ทำความเข้าใจในคำพูดหรือคำสนทนาซึ่งชาวพุทธเซนเห็นว่าควรที่จะให้มนุษย์เข้าสู่ภาวะนั้น ด้วยจิตที่ไร้ความคิดปรุงแต่ง มิใช่เข้าถึงหรือบรรลุธรรมด้วยความคิดปรุงแต่งหรือด้วยคำพูดตามแบบการสอนหรือการปฏิบัติของชาวพุทธเถรวาท นั่นเอง ขอย้ำว่าการสอนแบบธรรมแบบเซน จึงไม่ต้องใช้ภาษาเป็นสื่อเฉพาะอย่างยิ่งไม่ต้องมีภาษาหรือ ไม่ต้องอาศัยตัวหนังสือใดๆเพราะตัวหนังสือหรือภาษาล้วนทำให้คนหลงในการปฏิบัติสมาธิภาวนาและ การประกอบกิจการงานเพื่อนำพาชีวิตสู่ความรู้แจ้งต่อพุทธภาวะ ทั้งนี้ชาวพุทธเซนเห็นว่าความรู้นั้นต้องทำให้เป็นความรู้ที่รับรู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น ที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือความรู้ทั้งหลายต้องเป็นความรู้ที่เกิดจากจิตของตน มิอาจรับรู้ได้จากคนอื่นแม้แต่การรับรู้นั้น เป็นความรู้ที่มาจากอาจารย์ อีกทั้งการสอนแบบเซนเปรียบเสมือนสอนโดยไม่ต้องสอน ชาวพุทธเซนเห็นว่าทุกคนต้องมีความรู้แจ้งต่อสิ่งใด ด้วยตัวเอง ชาวพุทธเซนเห็นว่าสติปัญญาของมนุษย์นั้นก็มาจากสิ่งที่มนุษย์สมมุติเรียกขานกันสติปัญญาเปรียบเสมือนเงาแห่งความคิดปรุงแต่งสติปัญญาจึงเป็นสิ่งสมมุติและเป็นแต่เพียงถ้อยคำ และภาษาหามีสติปัญญาที่แท้จริงแต่ประการใดไม่ สรุปว่าชื่อเรียกสรรพสิ่งบนโลกนี้ คือสิ่งที่มนุษย์ตั้งชื่อหรือเรียกขานว่าสิ่งนั้นคืออะไร หมายถึงอะไรซึ่งเกิดจากความคิดปรุงแต่งซึ่งล้วนแต่เป็นมายาหรือเป็นสิ่งลวงหลอกให้หลง รวมทั้งตัวมนุษย์เอง ก็เป็นมายา ดังนั้นจึงต้อง รู้แจ้งสรรพสิ่งว่าล้วนแต่เป็นสิ่งที่ว่างจากสภาวะและว่างจากลักษณะใดๆทั้งดังนั้นชาวพุทธเซนเห็นว่าสิ่งที่จำเป็นต้องรู้ ก็คือต้องรู้เฉพาะ ต้องรู้เฉพาะรู้ปัจจุบันขณะที่นี่เดี๋ยวนี้ขณะนี้ว่าเป็นสภาวะที่ไร้สภาวะ เหนืออื่นใดการปฏิบัติธรรมแบบเซนจึงง่ายแสนง่ายเพราะไม่ต้องปฏิบัติหรือกระทำกายหรือจิต ให้บังเกิดมรรคผลใดๆการปฏิบัติของเซนก็เช่นเดียวกับมนุษย์ ปฏิบัติกันอยู่แล้วเช่นหิวก็กินง่วงก็นอนร้อนก็อาบน้ำ ปวดท้องก็เข้าห้องส้วมเป็นต้น นั่นก็คือ การทำหน้าที่หรือปฏิบัติกิจวัตรประจำวันหรือทำงานเลี้ยงชีวิต ตนเอง และครอบครัวตามที่ชาวโลกเขากระทำกันเช่นเดียวกับในขณะที่ตนกระทำสิ่งใดๆ ตนก็รู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ตนรู้สึกว่าโกรธหรือรู้สึกว่าเกลียดว่ารักและพอใจสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งเปรียบเสมือนร่างกายมีอากาศอากาศอายการดูดและผลัก ดังนั้นชาวพุทธเซนก็ปฏิบัติตนตามคำบอกกล่าวที่ชาวโลกกำหนดหรือสมมุติขึ้นมา โดยไม่ เป็นผู้ฝางโลกหรือต่อต้านโลกหากแต่ดำเนินชีวิตไปตามกฎเกณฑ์กติกาของโลกจนกว่าจะหมดลมหายใจคือเรียกว่าตายที่เรียกว่าตาย ขอย้ำว่าการปฏิบัติแบบเซนคือไม่ต้องปฏิบัติธรรมหรือไม่ต้องกระทำอะไร เพราะการกระทำหรือการปฏิบัติล้วนเป็นมายา นั่นก็คือทุกภาวะล้วนเป็นมายาด้วยกันดังนั้นสิ่งที่ได้รับจากการกระทำคือ ก็จะกลายเป็นมหามายาหรือมายาใหญ่หลวงทุกสิ่งที่เป็นพฤติกรรมของมนุษย์ล้วนเป็นมายาว่าไปแล้วการสอนธรรมหรือการสนทนาธรรมเพื่อชี้แนะหัวข้อธรรมหนึ่งใดชาวพุทธเซนก็บอกว่าไม่ได้ประโยชน์ใดๆดังนั้นเมื่อศิษย์ สอบถามหรือขอให้อาจารย์อธิบายธรรมใดๆอาจารย์ก็จะตอบ ศิษย์ว่าล้างจานแล้วหรือยัง อาจารย์จะตอบศิษย์ว่าล้างจานยังเมื่อศิษย์บอกว่ายังไม่ล้างจานอาจารย์จึงบอกว่าต้องไปล้างจานให้เสร็จก่อน นั่นเป็นเพราะทุกการกระทำคือการปฏิบัติธรรมการขุดดินปลูกผักการปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกันด้วยเหตุนี้หากศิษย์ต้องการปฏิบัติธรรมอาจารย์จึงบอกให้ศิษย์ไปล้างจานและไปขุดดินปลูกต้นไม้ดีกว่าคุยธรรมะดีกว่าพูดถึงพุทธภาวะเพราะหามีประโยชน์แต่อย่างไรไม่นั่นก็คือทุกคำพูดทุกความคิดล้วนแต่เกิดจากความคิดปรุงแต่งและเป็นมายาทั้งสิ้น พระภิกษุสงฆ์ฝ่ายเถรวาทบางรูปมีการนำเอามรรควิธีสอนธรรมแบบเซนซึ่งเป็นวิธีลัดสั้นที่อาจจะกระจิกจุกใจกระชากจิต ของผู้ฟังเพื่อให้ผู้ฟังรู้แจ้งเห็นจริงหรือเข้าสู่พุทธภาวะอย่างฉับพลันแทนที่จะใช้วิธีบรรยายธรรมแก่ผู้สนใจเฉพาะอย่างยิ่งการถ่ายทอดพุทธภาวะแก่ศิษย์ ของตนอย่างยืดยาว นอกจากจะทำให้ศิษย์หลงคำพูดแล้วยังมิอาจจะแก้ปัญหาชีวิตของศิษย์ให้เห็นแจ้งต่อสภาวะที่แท้ของสรรพสิ่ง ว่าไปแล้ว ว่าไปแล้ววิธีการสอนแบบเซนนั้นเหมาะกับชาวพุทธหรือไม่ใช่ชาวพุทธทั้งที่เป็นคนโง่หรือคนฉลาดเพราะการบรรลุธรรมตามแบบเซนไม่ต้องฉลาดหรือโง่หรือมีสติปัญญาหรือมีความเฉลียวฉลาดเหนือผู้อื่นแต่ประการใดกระนั้นการสอนธรรมโดยไม่อาศัยคำพูดหรือไม่ใช้ตัวหนังสือเป็นสื่อในการสอนเซน ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งในการหลายร้อยวิธีที่สามารถทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมเข้าถึงพุทธภาวะอย่างฉับพลัน เช่นเมื่อมีผู้ถามเกี่ยวกับหัวข้อธรรมะบางครั้งอาจารย์หรือชาวพุทธเซนและพระภิกษุฝ่ายเถรวาทบางรูปท่านก็ปิดปากเงียบไม่ยอมกล่าวตอบคำถามเป็นต้น เอาละครับผมก็ ขอ พูดไว้สั้นๆก่อนนะครับเป็นการเกริ่นหรืออารัมภบท นะครับพรุ่งนี้เราก็มาต่อ กันอีก สามหน้ากระดาษสี่หน้ากระดาษนะครับวันนี้ก็ ถือว่าเราได้พูด ไว้ตอนต้นนะครับภาคที่หนึ่งเออโทษตอนที่หนึ่งนะครับเกี่ยวกับ เกี่ยวกับพุทธภาวะแห่งจิตนะครับ ซึ่งก็ ผมก็คงไม่ต้องอธิบายซ้ำนะครับเพราะว่าที่ผมได้นำเสนอก็มันกระจ่างแจ้งชัดอยู่แล้วนะครับ ผู้ที่มีปัญญาย่อมเข้าใจได้นะครับผู้ไม่มีปัญญาก็เข้าใจได้เหมือนกันแต่ว่าอาจเนิ่นช้านะครับ ส่วนผู้เข้ามีปัญญาก็อาจจะเข้าใจรับรู้ได้ไวนะครับ เอาละครับ พรุ่งนี้ก็จะมาต่อนะครับเป็นตอนที่สอง ในหัวข้อพุทธภาวะแห่งจิตนะครับ เช่นเดิมนะครับท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการสนทนาต้องการ พูดคุยหรือ สอบถามข้อสงสัยใดๆนะครับเกี่ยวกับธรรมะที่ผมได้พูดไปแล้วทั้งหมด หรือในพูดในวันนี้ก็โปรดติดต่อผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับ เก้า สาม เก้า ศูนย์ สอง นะครับ เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอ ยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ